ชุดสเกิร์ต Y ก็จะมีตั้งแต่คาไดข้างเหล็กของแฮมเมอร์ปีกนกให้กับลูกค้าด้วยสีแดงปากนกแก้วนะคะ เพื่อเอาไปลากจูงนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลล์น้องเปี้ยวนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์แล้วก็มาพบกับช่วงน้องเปี้ยวรีวิว วันนี้เปี้ยวจะมารีวิวคันนี้นะคะ เป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ 4x4 ราคาตัวรถจะอยู่ที่ 159,000 บาทเท่านั้นเอง แล้วก็สมกับสมรรถนะที่เยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเปี้ยวจะพามาชมนะคะ ทีละจุดเรื่องการตกแต่งแล้วก็สมรรถนะของเขานะคะ ว่ามีอะไรโดดเด่นกันบ้างเลย เริ่มจากของแต่งด้านหน้าเลยนะคะ นี่กระจังด้านหน้าเด่นๆแบบนี้เลยค่ะ FORD สีดำด้านนะคะ สวยๆแบบนี้เลยมาพร้อมไฟ mini light 3 จุด นี่ กระจังด้านหน้าของเรานะคะ อันนี้ถอดสกิลมาจาก Raptor เนาะฟอนต์หนังสือตัวใหญ่ๆ สวยๆ แบบนี้นะคะ ก็คือมาจาก Raptor V6 ของเรานั่นเองข้างด้านล่างนะคะเพื่อติดตั้งเป็นชุดสเกิร์ตนะคะ ของชุด Y นั่นเองเนาะชุดสเกิร์ต Y ก็จะมีตั้งแต่ข้างด้านล่างเป็นชุดสเกิร์ตแล้วก็ซุ้มล้อนะคะ ขนาดใหญ่ จริงๆอ่ะชุดนี้ก็ถอดสกิลมาจาก Raptor เนาะด้านข้างนะคะ เดี๋ยวเปียพาชม ไฟของเขานะคะเป็นไฟ แบบเปิดปิดแบบออโต้แล้วนะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตแล้วก็มาพร้อมกับไฟ daylight ที่เป็นรูปทรงสี่แคมสวยๆแบบนี้เลยค่ะ คันนี้จะเป็นสีเทาดำนะคะ ก็คือสวยๆแบบนี้เลยพี่เห็นไหมว่าสีเทาดำนะคะ ก็จะมีความ soft ลงมาจากสีดำนิดนึง ถ้าสมมุติว่าใครที่ไม่ได้ชอบรถสีดำเพราะว่ากลัวเป็นรอยขีดข่วนง่ายเป็นรอยขนเล็บขนแมวอะไรเงี้ยเยอะแต่ว่าทางเลือกที่ดีก็คือเป็นสีเทาดำนะคะ พี่ก็จะสวยขึ้นมาเนาะมาดูด้านข้างของตัวรถกันบ้างดีกว่าค่ะ ด้านข้างของตัวรถชุดนี้ที่เบลได้เกริ่นไปข้างต้นเนาะว่าเป็นชุด Y ซุ้มล้อใหญ่ๆขนาดโตๆแบบนี้เลยค่ะ มีสัญลักษณ์ของ Y ด้วยเนาะแล้วก็ชุด Y ของเราเป็นชุด Y แท้นะคะพี่ๆสามารถไปเช็คได้เลย แล้วก็มีใบรับประกันนะคะ เกี่ยวกับพวกขอบนะคะซิลิโคน ที่เป็นติดตั้งนะคะ คือถ้าหลุดถ้าล่อนอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเคลมได้นะคะพี่ๆแล้วก็ด้านล่างเบี้ยวเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางให้กับลูกค้าด้วยนะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 275 นะคะทับ 55 R20 เป็นขอบ 20 นั่นเอง แล้วก็มาพร้อมแม็กลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะมีการยกช่วงล่างขึ้นมา 2 นิ้วด้วยเปียวถึงทำการเปลี่ยนปีกนกให้กับลูกค้าด้วยสีแดงๆสดใสแบบนี้เห็นไหมคะว่า เปลี่ยนปีกนกเพื่ออะไรนะคะ การยกความสูงขึ้นมา 2 นิ้ว ต้องเปลี่ยนปีกนกนะคะ อันนี้แนะนำเพราะว่าเวลาเราวิ่งนะคะพี่องศาล้อจะได้ตรงนะคะ ลดปัญหาการกินหน้ายางในอนาคตด้วยเนาะ โอเค ด้านข้างของตัวรถแก้มโลโก้ก็จะเป็นสีกาไฟสวยๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็บอกสัญลักษณ์ของเครื่องยนต์นะคะ เป็นเทอร์โบ เนาะแล้วก็ด้านข้างของกระจกนะคะ อันนี้ของเขาปรับออโต้อยู่แล้วเวลาเราล็อกรถเขาก็จะปรับออโต้หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่ไม่อยากปรับออโต้เราก็สามารถมีปุ่มนะคะ ทำเป็นแมนนวลได้เนาะแล้วแต่ลูกค้าเลยสะดวกแบบไหนก็ใช้แบบนั้น แต่ว่าคือเรามีมาครบเพื่อให้ลูกค้าใช้อันนี้สะดวกยิ่งกว่านะคะ แล้วก็มีไฟสวยๆแบบนี้เลยเป็นไฟเลี้ยวนะคะ ของกระจกนั่นเอง อุปกรณ์ตกแต่งชิ้นต่อไปค่ะเพื่อติดตั้งเป็นบันไดข้างเหล็กของ Hammers นะคะ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นขายดีอีกหนึ่งรุ่นค่ะ มีความพิเศษตรงที่ว่าตรงนี้จะ ออกแบบมาให้กันลื่นนั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาจะมีความสากเหมือนกระดาษทรายเนาะเวลาเราลงรถมาแบบว่าเท้าลื่นๆหรือว่ารองเท้าลื่นเงี้ยเขาก็จะป้องกันอุบัติเหตุนะคะ ไม่ใช่แค่ความสวยงามนะพี่เขาจะระบายน้ำแล้วก็ระบายโคลนเวลา เราไปโดนโคลนอะไรถ้าเกิดว่าเป็นเรียบๆนะคะ โคลนก็จะเกาะง่ายเนาะถ้าเป็นตะแกรงรังผึ้งเขาก็จะระบายโคลนระบายน้ำได้ดียิ่งขึ้นนะคะการอุบัติเหตุด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ความพิเศษของรุ่นนี้นะคะ ก็คือมีไฟส่องสว่างตรงใต้โลโก้ตรงนี้ด้วย เวลาพี่ไปจอดในที่มืดๆนะคะ แล้วเวลาเปิดลงรถมานะคะ ก็จะส่องสว่างกว้างมากๆเลย จะได้มองเห็นนะคะ งูเงี้ยวเขี้ยวขอนะคะ จะได้กันอันตรายได้ด้วยนะคะ ลวดลายของสติกเกอร์ค่ะ ก็ติดตั้งเป็นลายเรียบๆนะคะคำว่า Ranger สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เน้นการใช้งานแล้วก็แต่งเพื่อแบบ เขาเรียกว่าอะไรหล่อๆแบบ clean clean ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากหล่อแบบสายลุยนะคะ ก็คือสามารถสาดโคลนได้เลย เรามีสติกเกอร์ให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะราวหลังคานะคะเบี้ยติดตั้งเพิ่มเพื่อความสวยงามนะคะ ถ้าเกิดว่าไปยึดรั้งอะไรก็อาจจะไม่แข็งแรงเนาะพี่อันนี้เบี้ยไม่แนะนำถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น Wildtrak ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีราวหลังคาที่มาจากตัวโรงงาน อันนั้นสามารถยึดเกาะยึดรั้งได้เลยเต็มที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบไฟหน้าค่ะ เบ้ากันรอยเนาะแล้วก็ครอบไฟท้ายเปียวติดตั้งให้ครบชุดเลยชุดครอบนะคะ ด้านหลังนะคะเปียวติดตั้งเป็น roll bar เหล็กของ Hammers เช่นเดียวกันค่ะ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นขายดีมากๆเลยค่ะ เขาก็จะมีความสวยงามนะคะ ก็คือมาพร้อมการออกแบบด้วยตะแกรงรังผึ้งแบบนี้ค่ะพี่เพิ่มความ สปอร์ตนะคะ ให้กับตัวรถนั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลย ก็จะมีความพิเศษด้วยนะคะ เพราะว่ามีไฟ เบรกดวงที่ 4 มาให้นะ แล้วก็มีไฟถอยมาให้ด้วยนะคะ ที่เป็นไฟ LED 2 จุดนะ สวยงามแบบนี้เลยส่องสว่างเวลากลางคืนได้ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นไฟ LED นะคะ ด้านหลังนี่ลวดลายสติกเกอร์ก็ สาดมาถึงด้านหลังเลยคำว่า Ranger ด้านข้างของตัวรถค่ะ ตั้งแต่ XLT ขึ้นไปนะคะ ก็จะมีที่เหยียบข้างกระบะมาให้แล้วแบบนี้เลยนะคะ XLT Sport หรือว่า Wildtrak นะคะ ก็จะมีที่เหยียบข้างกระบะมาให้แบบนี้พี่ๆนะคะ ไปจอดในที่แคบๆเนาะในที่แบบหลังแคบๆ เราก็ไม่สามารถที่จะเหยียบ หลังกระบะขึ้นไปได้นะพี่แล้วก็ จริงๆอ่ะเราสามารถเหยียบข้างกระบะขึ้นไป หยิบสัมภาระหยิบของที่อยู่หลังกระบะได้เลย หรือว่าเราจะเอาของไว้หลังกระบะก็สามารถเหยียบขึ้นได้ง่ายได้นะคะ ด้านหลังของตัวรถค่ะเปี้ยวติดตั้งเป็น กันชนท้ายเหล็กของแฮมเมอร์ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีความพิเศษมากๆเลยนะคะพี่จริงๆอ่ะของ ทุกส่วนอุปกรณ์ที่ตกแต่งของยี่ห้อแฮมเมอร์นะคะเขาก็จะมีตรงนี้จุดสแกน QR code มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็บอกรุ่นนะคะ บอกจุดรับประกันว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรนะคะ มีรับประกันถึงวันที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็วัสดุอุปกรณ์แหล่งที่มาของเขานะคะ ก็จะบอกหมดเลยนะคะสำหรับ QR code นะคะ ก็จะไม่เหมือนกันสักชิ้นเลยนะ ก็เป็น ซีรีส์ของใครของมันนะคะ คือพี่ติดตั้งชุดนี้ไปเขาก็จะมีแบบรับประกันของชิ้นนี้นะคะ ของชิ้นเดียวเท่านั้น แล้วก็กันชนด้านท้ายนะคะ มีไฟส่องสว่างมาให้ด้วยเป็นไฟ LED เนาะแล้วก็ห่วงลากจูงที่เป็นสีแดงนะคะ สามารถลากจูงด้านหลังได้นะคะ แล้วก็ลูกค้าติดตั้งเป็นปากนกแก้วนะคะ เพื่อเอาไปลากจูงนะคะ ไปลากเรือหรือว่าอะไรเงี้ยได้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถติดตั้งได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็เหลือช่องว่างไว้ให้ลูกค้าติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมนั่นเอง สัญลักษณ์ของ 4x4 ก็จะอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ นี่สัญลักษณ์ของ 4x4 ก็จะเป็นอะคริลิกอันนี้มาจากตัวโรงงานนะคะ แล้วก็สปอร์ตนะคะ บอกรุ่นนะคะของรุ่นสปอร์ตนั่นเอง ฝาท้ายเขาก็จะมีฝาท้าย Easy Lift ให้นะคะ หรือฝาท้ายแบบผ่อนแรง สมมุติว่าเราถือของหนึ่งมือนะคะ แล้วเราก็สามารถแบบปิดฝาท้ายแบบ ได้ด้วยมือเดียวเลย เพราะว่าเขาจะมีน้ำหนักเบามากๆ และไม่ต้องห่วงนะคะว่าจะใช้อุปกรณ์ วัสดุอะไรทำไมแบบใช้เหล็กที่บางลงหรือเปล่าทำไมถึงทำให้ฝาท้ายเบา อันนี้ไม่ใช่นะคะ เราใช้เหล็กคุณภาพดีค่ะ แต่ว่าวัสดุนะคะ ก็จะมีน้ำหนักเบา แต่ว่าความแข็งแรงนะคะ เขาทดสอบมาแล้วว่าแข็งแรงมากๆนะคะพี่มีกล้องมาให้ด้วยนะคะสำหรับกล้องถอย อันนี้เขาก็จะไปขึ้นหน้าจอข้างหน้าได้เลยนะคะ หน้าจอ 10.1 นิ้วของเรา เดี๋ยวเปียวจะพาชมภายในนะคะ มาเลยค่ะ เดี๋ยวเปียวพาไปชมภายในของตัวรถนะคะ นี่ สำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะ มีความพิเศษตรงที่เขามีเบาะหนังมาให้ตั้งแต่โรงงานเลยค่ะ เดินตะเข็บได้สปอร์ตสปอร์ตด้วยสีเทานะคะ บุหนังตั้งแต่ข้างประตูเลยค่ะ เห็นไหมความเรียบหรูของเขา กระจก4บานนะคะ ปรับไฟฟ้ากระจกมองข้างของเราก็ปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะ central lock ค่ะพี่สามารถเอาไว้ล็อกรถมีทั้งคนนั่งแล้วก็คนขับด้วยนะคะ เปิดถังน้ำมันได้ณจุดนี้ด้วยนะคะ ก็คือมีทั้งสองฝั่งทั้งคนนั่งและคนขับสามารถใช้งานได้เหมือนกันเลย มี push start ค่ะสำหรับรุ่นนี้มี push start มาให้แล้วนะคะ ไฟหน้าเปิดปิดแบบออโต้ค่ะ สามารถ ปรับไฟได้ถึง 4 ระดับเลยนะคะ สูงต่ำได้ถึง 4 ระดับเลย หน้าจอประมวลผลค่ะ อยู่ที่ 8 นิ้วนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ multifunction ค่ะ มีฟังก์ชันที่ครบครันเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าที่ ถ้าเกิดว่าเราใช้ความเร็วต่ำเขาก็จะเบานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ความเร็วสูง เขาก็จะหน่วงให้อัตโนมัติเลยชาญฉลาดมากๆเลยนะคะ หน้าจอกลางนะคะ 10.1 นิ้ว มีแอร์แยกอิสระซ้ายขวาค่ะ หน้าจอ Sync 4A นะคะของเราจะสัมผัสได้นะคะ เป็นหน้าจอแบบสัมผัสเนาะ แอร์แบบแยกอิสระซ้ายขวาสามารถสัมผัสหรือว่าจะ manual ได้นะคะ หมุนเอาก็ได้นะคะ สามารถเชื่อมต่อ Android Auto นะคะ Apple CarPlay ฟังเพลงนะคะได้เลยเนาะ ด้านล่างค่ะ มีจุดชาร์จไฟเป็น wireless charge เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโทรศัพท์ที่รองรับ wireless นะคะ แต่ถ้าโทรศัพท์รุ่นไหนที่ไม่รองรับ wireless นะคะ ก็จะมี USB หรือว่า Type C มาให้เรียบร้อยแล้ว เบาะหนังนะคะ เดินตะเข็บได้ด้วยสีเทาสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้เลยค่ะ เป็นหนังเกรดพรีเมียมเลยนะคะพี่ แล้วก็ปั๊มโลโก้คำว่าสปอร์ตตรงเบาะด้วยนะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตรุ่นเดียวเนาะที่จะมีเบาะหนังแบบนี้ออกแบบโครงสร้างมาให้รองรับกับสรีระของคนขับและคนนั่งด้วยเวลาเราขับรถทางไกลๆนะคะ ไม่เมื่อยแน่นอนนะคะพี่ ด้านหลังของตอน 2 บ้างดีกว่ากว้างขวางมากๆเลยนะคะ เวลาเราเดินทางไกลๆนะคะ ก็จะมีแอร์แยกด้านหลังให้ด้วย แล้วก็มีจุดชาร์จไฟขนาด 12 โวลต์ 1 จุดให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องไปแย่งกับ ข้างหน้าเขาเนาะพี่ อันนี้ก็แยกมาเรียบร้อยเป็นส่วนตัวมากๆเลยเนาะ โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เปรี้ยวพาชมภายนอกและภายในสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 เนาะ ให้กำลังแรงม้า 170 แรงม้า แรงบิดจะอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรเลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่ชอบชุดแต่งหรือว่าออปชั่นของรุ่นสปอร์ตขับ 4 นะคะ ก็สามารถทักหาน้องเปรี้ยวได้นะคะ หรือว่าโทรหาเปรี้ยวได้ที่เบอร์ 099 ค่ะ 617 6838 ทัก inbox ก็ได้นะคะพี่ ที่ไลน์นะคะที่เปรี้ยวแปะไว้หน้าช่องนะคะ หรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะ คือช่องทางเพจ Facebook ค่ะ สามารถเข้าไปติดตามเปรี้ยวได้ที่เซลล์น้องเปรี้ยวฟอร์ดพระนครนะคะเกษตรนวมินทร์นั่นเองเนาะสำหรับคลิปนี้เปรี้ยวฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้การทำคลิปด้วยนะคะ หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนเปรี้ยวจะมีคลิปใหม่ๆนะคะ มาให้พี่ดูเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เปรี้ยวขออนุญาตไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ